สวัสดีค่ะ พี่น้องอสมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาด้วยเรื่องฌกส.อสมอีกเช่นเคย ก็มีหลายๆท่านมีคำถามนะคะ เวลาถูกหักเงินก็บอกว่าหักเยอะอยากออกจากการเป็นสมาชิกนะคะ ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง และก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะคะ ที่ให้ความสำคัญ สมัครแล้วแต่ไม่ถูกหักเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่าง ที่ มีอสมท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาหาบอกว่าผอ.คะ สมัครไปแล้ว 4 เดือน แต่ทำไมยังไม่ถูกหักเงิน ผอ.ช่วยดูให้หน่อยนะคะ ก็เลยขอเลข 13 หลักนะคะ มาเช็คดูก็พบว่าไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ จึงได้เข้าไปใน Facebook ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ เข้าไปใน กล่องข้อความถามว่าสมัคร แล้ว 4 เดือน ยังไม่เป็นสมาชิกและยังไม่ถูกหักเงินทำอย่างไร ก็มี คำตอบตอบมาว่า รบกวนส่งเลขบัตรประชาชน เลขบัญชี และชื่อนามสกุลเพื่อให้เจ้าหน้าที่สมาคมนำไปตรวจสอบและแก้ไข แล้วก็มีดอกจันพร้อมกับวงเล็บว่า สาระสำคัญ ตามข้อบังคับคือเมื่อใบสมัครมาถึงสมาคมแล้ว ถือว่าได้เป็นสมาชิกของฌกส.อสม.แล้ว มีสิทธิ์ในการรับเงินสงเคราะห์แล้ว หากสมาชิกเกิดเสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์นะคะ อันนี้ก็เป็นการบอกให้เราทราบว่าถ้าเราได้สมัครไปแล้ว และใบสมัครของเราได้ส่งผ่านจังหวัดและก็ส่งเข้าสมาคมแล้ว ก็พวกเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงแม้จะยังไม่ถูกหักนะคะ พวกเราสบายใจได้นะคะ แล้วก็ค่อยแก้ไขไปตามขั้นตอนกระบวนการที่ท่านบอกนะคะ พอดีเคสนี้นะคะ ก็ได้ส่งเลขบัตรประชาชนแล้วก็เลขที่บัญชี ไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ ท่านตอบมาว่า สวัสดีครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาสอบถามเรา กรุณารอสักครู่ เจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปโดยเร็วที่สุด หลังจากทางเจ้าหน้าที่ ได้ไปตรวจสอบนะคะ แล้วก็ได้ติดต่อกลับมาก็พบว่า นามสกุลไม่ตรงกับบัตรนะคะ ก็ถามเรามาว่าคนเดียวกันไหมเราก็ยืนยันให้ว่าเป็นคนเดียวกันแต่ว่าได้เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ก็เลยทางสมาคมก็เลยแจ้งมาว่าต้องแจ้งเปลี่ยนนามสกุลมาที่สมาคมด้วยนะคะ แบบฟอร์มเปลี่ยนข้อมูลสมาชิกดาวน์โหลดได้จากเว็บฌกสอสม.com นะคะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ หลังจากเราให้เจ้าหน้าที่ดาวน์โหลดแบบฟอร์มแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เซ็นนะคะหลังจากนั้นเราก็ส่งเอกสารตัวจริงนี่ไปที่สมาคมทางไปรษณีย์เลยนะคะไม่ได้ผ่านอำเภอหรือจังหวัดนะคะให้เจ้าหน้าที่รพสต.รับรองแล้วก็ส่งเองทางไปรษณีย์ได้เลยนี่คือคำตอบจากทางสมาคมนะคะหากท่านไหนเจอปัญหาเดียวกันยังไม่ถูกหักเงินหรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะก็สามารถแจ้งทางสมาคมได้โดยไปโหลดเอาแบบฟอร์มที่ เว็บฌกสอสม.com นะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้โควิด -19 กำลังเข้ามาไทยอีกแล้วนะคะฝั่งเชียงรายเชียงใหม่พี่น้องอสม.ทางเชียงใหม่เชียงราย แล้วก็ทางภาคเหนือดูแลสุขภาพตัวเองดีๆก็หมั่นล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเป็นห่วงพี่น้องอสม.ทุกท่านนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 สวัสดีค่ะ